โค้งหรือว่ากลมอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นวงกลมดีไหมครับ
ตอนใครตอนมัน
ครับ ทำเป็นสี่แถวนะครับสี่แถวครับ สี่แถวครับผม ข้างหน้า อีกหนึ่งเลยครับอีกแถววันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ 2563อันนี้เวลาที่นะครับ เรื่องความปลอดภัยในการปฏิบัติงานนะครับวันนี้เจ้าภาพเรานะครับ มาตรฐานในการติดตั้งก็จะอยู่ที่เหนือ ได้เวลาแล้วครับขอเรียนเชิญท่านผู้ในการกองระบบสื่อสารนะครับ
ให้แอดทำนะครับคิดออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายก่อน
กล่าวข่าวอะไรก่อนไหมครับพี่
เห็นว่าปลอดภัยเอาไว้ก่อน คือเลยปลอดภัยเอาไว้ก่อนคือไม่ไปสนใจ ให้คิดถึงภาษาอังกฤษ safety first นะครับเราฟังปุ๊บเราเข้าใจ ถ้าเราคิดถึงภาษาไทยปลอดภัยเอาไว้ก่อน ความปลอดภัยเอาไว้ก่อนเราทำอย่างอื่นไม่สนใจนะครับเพราะฉะนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก แล้ว สิ่งต่างๆจะโอเคนะครับ โอเคครับเบื้องต้นได้แค่นี้ก่อนนะครับ
สั้นๆสั้นๆ
ครับผมระหว่าง แรงสูงกับแรงต่ำตรงนี้นะครับ ครับระดับความสูงนะครับ
พี่แอดเขาอธิบายงานแผนกเขา
มีทั้งสายที่เป็นชนิดที่ไม่มีตัวนำไฟฟ้า แล้วก็มีตัวนำไฟฟ้านะครับ ครับ สำหรับงานของแผนกนะครับ ก็จำเป็นจะต้อง ดูแลนะครับ แล้วก็ตรวจดูสายนะครับ จุดต่อหัวต่ออะไรเงี้ยนะครับ บางครั้งเราก็ต้อง มีการนะครับ ปีนขึ้นไปนะครับ ปีนขึ้นไปดูสายดูอะไรเงี้ยว่า สาย เป็นยังไงนะครับ ลักษณะภายนอกนะครับเป็นยังไงหลังจากที่เราแบบว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ในการตรวจเช็คว่า เป็น OTDR นะครับ เช็คค่าลอสค่าความยาวของสายนะครับ พอเราได้จุดมาเงี้ยครับเราก็อาจจะต้อง มีโอกาสได้ขึ้นปฏิบัติงานบนเสาไฟฟ้าอย่างนี้นะครับครับผม เพราะฉะนั้นในการทำงานนะครับ ในแต่ละครั้งก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ในการทำงานนะครับครับ เพราะฉะนั้น ก่อนปฏิบัติงานนะครับ เราต้องเช็คความพร้อมร่างกายของเราก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการ warm up กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำงานนะครับ วันนี้ผมมอบหมายให้กับน้องกายอยู่นะครับน้องกายอยู่ชูมือนะครับ
โอ้
น้องกายเชิญด้านหน้านะครับ น้องกายเตรียมเพลงมาด้วยไหม
ไม่ครับ
เอาโดนสดเลยเหรอ
โอ้โห
เอา
มันคืออะไรผมแปลไม่ออก
กำลังจัดแถวออกกำลังกายนะฮะ เออเอา
ท่าอะไรครับที่ทำอะไร
ครบเลยไหม
Warm up warm up warm up
วอร์มก่อนวอร์มก่อนนี่วอร์มก่อน หลังอีก10ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 8 8 9 10 จอดรถตั้งกลวย ตรวจสอบจุดเสี่ยงภัย ก่อนตั้งบันไดปลอดภัยโอเค จอดรถตั้งกลวยมาสาธิตนะครับ การปฏิบัติงานจริงนะครับ ในการทำงานนะครับ เดี๋ยวได้ผู้เชี่ยวชาญในการดันโอ้ไม่ใช่ <laughs> ในการปฏิบัติงานนะครับพี่ไทยนะครับเสกสรรดวงตะวันครับผม ไปเชิญด้านหน้าหน่อยครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเรื่องอะไรดีครับไปดิ
อ้าว
เพลงอะไรดีครับเพลงสาธิต
การตั้งบันไดครับ ตั้งบันไดเวลาปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรพี่ KYT
เราจะ ซ้อมกันก่อน
ซ้อมก่อนครับเพราะว่ามันนานแล้วครับ
ก็สาธิตแล้วนะครับว่าการเอาบันไดลงแล้วก็การ ตั้งกรวยตรง หน้าพื้นที่ปฏิบัติงานนะครับ การสาธิต
ไม่ใช้บันไดครับผม
ตั้งกลวยเสร็จเรียบร้อยครับ ตรวจสอบจุดเสี่ยงภัยไม่มีอะไรนะครับ อีกหน่อยครับอีกหน่อยครับ
การชัก
การทำงานต้องมีกาวแมนด้วยนะครับเราต้องมีกาวแมนบันไดนะครับ ให้น้องกายกับน้องแพรนะครับน้องใหม่ลอง กลัวความสูงกันไหมฮะ กลัวเลยครับ ลืมไปนะครับจริงๆต้องถอดนาฬิกามาฝากพี่ไว้ก่อนนะครับ เสียได้ทำไม่ได้ครับ นี่ครับ
ตำแหน่งที่เราอยู่
ดูนะครับ
ขนาดรับน้ำหนักใช้ได้ครับสบายแล้ว
ตำแหน่งตอนนี้ปลอดภัยไหมครับ
อ้าวล็อกนะครับล็อก safety อ้าวโหนโอเคครับปล่อยสองมือครับ
น่าจะเป็นแรงต่ำเป็น22 kV ด้วยนะ
โอเคครับขาเสาครับ
พนักงานจะลองใส่ให้ดูครับอุปกรณ์ safety อันนี้
แต่ก่อนก็สีผิวก็เหมือนกายนี่แหละ
เดี๋ยวอธิบาย
เข้ามาอย่างนี้
อธิบายไปด้วยกัน
อย่างเงี้ยขาวตีเลย
น่ารักเลย
อย่ารัดมาก
เฮ้ยแล้วอาร์มกับนิกใส่
เกตเวลาใส่ครั้งแรกตะขอฝั่งนี้ต้องอยู่ฝั่งซ้าย มันอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ แต่จริงๆถ้ากลับไปนู้นมันจะ ผิดด้านไง ใส่สเกตมันอยู่ด้านนี้ ใส่เสร็จปุ๊บตัวนี้เวลาใส่เราก็ต้องเก็บเข้าไปถ้างั้นมันโอกาสที่จะดัน
จะหลุด
ใ
ส่เหมือนเข็มขัดทั่วไป
เนาะ
ขึ้นไหม
ประมาณนั้นแหละ
คือเรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ย
ประมาณนั้นแหละมันจะได้รับน้ำหนัก
บีบกว่ามันถึงจะคล้องได้เนาะ
คือจะสาธิตว่าเวลาปีนนะครับ
ความปลอดภัย
มี ตัวนี้
สำคัญที่สุด ลอง
แบงค์ขอมาครับแบงค์อยากขึ้นครับ
เฮ้ยนี่ขึ้นเสาแล้วนี่ ไอ้ตัวนี้ต้องอยู่นอกนะต้องหัน ข้างใน
ต้องหันออกข้างนอก
ออกข้างนอกเด็กเพราะตัวนี้ตอนมันดันผู้ปัญญามันจะดันออกดัน
เพราะงั้นมันจะโดนเหลี่ยมเสา
โอเค แล้วปล่อยทิ้งตัวทิ้งตัว
เวลาทำงาน
ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยไม่
ทิ้งตัวทิ้งตัว
มันจะปล่อยมือทำงานมือทิ้งทิ้งไปเลย
ต้องเช็คตัวเองก่อนจะปล่อยมือ
ถ้าล็อกมันล็อกเรียง
ว่ามันล็อกหรือยังไม่ใช่ว่าปล่อยมือเลยต้องจับเสาก่อน ต้องมั่นใจตัวเองถึงจะปล่อยมือ
เฮ้ยอะไรมันกระเพื่อมกระเพื่อมมาไก่
พุงครับ
ถ้าสมมติเอาขึ้นสูงเกินเวลานั่งทำงานไปนานๆมันจะเจ็บเอวใช่ไหม
ตรงให้ผู้ชายหน่อยออย
นี่นะครับเรียบร้อยแบบนี้
มันเอาขึ้นเกิน
พลาดได้ก็ต้องเก็บได้
ใช่ครับ
จะใช้การชักนะครับ
ใช้การอะไรครับ
ชักเบาๆ
การชัก
ครับผมชักเบาๆชักบันได
ทำงานแล้ว
ชักขึ้นมาก่อน มันก็รูดลงมา ไม่มีอะไรครับเสียงดังไว้ก่อน มดกัด โอ้โห
คนตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงานเรานะครับ ถ้าผมพูดไปมันก็จะซ้ำประโยคเดิมเนี่ยที่เคยพูดก่อนหน้านั้นอีกก็คือ ให้นึกถึงคนข้างหลังเราด้วยนะครับเราเป็นอะไรไปพวกคนข้างหลังเราจะอยู่ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นที่ทางคสทำเรื่องความปลอดภัยนะครับเรื่องการปฏิบัติงานเกี่ยวกับพวกงานเคเบิลนะครับ ให้เราตระหนักให้ดีนะครับหนึ่งนะครับจอดรถบริเวณที่เราทำงานมีรถวิ่งอยู่เพราะฉะนั้นต้องตั้งกรวยบอกแนวให้เขาเห็นนะครับสองคือการตั้งบันได นะครับ ถ้าตั้งไม่มั่นปุ๊บก็คนปีนก็ ปีนไปก็เสียวไปนะครับไม่ว่าตั้งมั่นแล้วคนปีนขึ้นไปไม่มีใครจับให้มันก็ต้องลำบากก็ไอ้คนปีนก็จะเหนื่อยเพราะฉะนั้นต้องมีคนช่วยจับข้างล่างอีกทีนึงนะครับเราให้ทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็นึกถึงความปลอดภัยเป็นหลัก